สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะคะที่เป็นแอปพลิเคชันในการใช้นะคะในเรื่องของอีคอมเมิร์ซนะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่นักเรียนอาจบางคนอาจจะรู้จัก หรือบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ โดยนะคะตอนนี้นะคะ มีแอปพลิเคชันนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ การค้านะคะการค้าขายอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็คือในส่วนของอีคอมเมิร์ซนะคะพวกเราจะเห็นในส่วนของแอปพลิเคชันก็คือที่มาจากโทรศัพท์มือถือนะคะจะมีแอปพลิเคชัน Lazada แล้วก็แอปพลิเคชัน Shopee นะคะสองตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชัน e-commerce นะคะสำหรับเมืองไทยนี่คือใช้คู่กันมาเลยนะคะแต่วันนี้นะคะครูมีแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่จะมาแนะนำให้กับนักเรียนนักศึกษาได้รับทราบนะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่มีชื่อว่าแอป Youpik นะคะสัญลักษณ์จะเป็นรูปสีแดงๆนะคะแล้วก็มีลูกศรนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาที่หน้าต่างของแอปกันนะคะ ค่ะพอเราเข้ามาที่หน้าต่างของแอปพลิเคชันนะคะ Youpik นะคะเรามาดูกันว่าในส่วนของแอป Youpik นั้นที่ ครูจะแนะนำนะคะ ให้กับพวกเราทราบนะคะ หรือนะคะ มีนักศึกษาหลายคนถามมาว่าทำไมต้องแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะทำไมคุณครูไม่แนะนำแอปพลิเคชันตัวอื่นนะคะสำหรับ แอปพลิเคชันนะคะที่มี เป็นแอปพลิเคชันกรณีศึกษานะคะกรณีตัวอย่างนะคะในการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ โซเชียลอีคอมเมิร์ซนะคะครูขออนุญาตแนะนำในส่วนของแอป Youpik นะคะ สำหรับแอปพลิเคชัน Youpik นะคะก็เป็นแพลตฟอร์มนะคะทางอีคอมเมิร์ซที่ใช้ในการซื้อขายออนไลน์นะคะ อของแอปพลิเคชัน Youpik นะคะสำหรับหน้าต่างที่นักเรียนเข้ามานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะถ้าหากว่านักเรียนคนไหนยังไม่มี แอปพลิเคชันอยู่ในมือถือนะคะ เราสามารถเข้าไปนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ก่อนนะคะ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Youpik นะคะก็ ไปที่เมนู Play Store นะคะ จากนั้นเราก็ไป search หานะคะ เป็นชื่อแอปพลิเคชันก็คือ Youpik นะคะ Y O U Y O U P I K นะคะ Youpik นะคะ อ่า สำหรับ การ search หาข้อมูลนะคะ Youpik ก็จะขึ้นมาด้านบนนะคะถ้า คนไหนยังไม่เคยติดตั้งลงไปในเครื่องมือถือนะคะนักเรียนก็ทำการติดตั้งลงไปนะคะ ก็คลิกเมนูติดตั้งได้เลยคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ คนไหนที่ติดตั้งไปแล้วก็คลิกเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะคลิกที่คำว่าเปิดนะคะ ค่ะพอเข้ามาที่หน้าต่างของแอปพลิเคชันนะคะ ขออนุญาตแนะนำหน้าตาของแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ สำหรับแอปพลิเคชัน Youpik ตัวนี้นะคะ เป็นแพลตฟอร์มนะคะในเรื่องของ Social E-commerce ที่ใช้ในการ ซื้อขายออนไลน์นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะเทรนด์การซื้อขายออนไลน์ในโลกออนไลน์ตอนนี้มาแรงมาก และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซนะคะ ตอนนี้ถือว่าได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีความต้องการของตลาดเป็นอย่างมากในเรื่องของแพลตฟอร์มพวกนี้นะคะ สำหรับแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการดาวน์โหลดนะคะแอปเข้ามาแล้วนะคะ สำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ วิธีการดาวน์โหลดนั้นนะคะ มีอยู่ขั้นตอน หลักๆนะคะ ก็คือก่อนที่จะทำการดาวน์โหลดนะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสคำเชิญของคนที่แนะนำนะคะ หรือรหัสคำเชิญของเพื่อนๆเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในการดาวน์โหลดครั้งแรกนะคะ นักเรียนนักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็จะต้องใส่รหัสคำเชิญก่อนนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนทำการใส่รหัสคำเชิญนะคะ เป็นรหัสของครูไปก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกสี่ศูนย์ นะคะ ซึ่งของครูนะคะ ก่อนที่ครูจะดาวน์โหลดแอปตัวนี้ลงไปในเครื่องครูก็ ครูก็ไปได้รหัสคำเชิญคำแนะนำจากเพื่อนครูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้านะคะนักเรียนคนไหนนะคะที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วต้องการที่จะบอกต่อให้เพื่อนนะคะ มาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหมือนกับเรา นักเรียนก็สามารถบอกนะคะ รหัสของนักเรียนนะคะ รหัสคำเชิญของนักเรียนได้นะคะ พอหลังจากที่เราเข้ามาในหน้าแอปนะคะ ก็จะมีหน้าต่างให้เราศึกษานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เรามาดูที่เมนูต่างๆก่อนนะคะ อ่ะ เมนูนะคะก็คือ หนึ่ง รูปผึ้งนะคะ เริ่มกับ Youpik อ่ะ อันนี้นะคะ ข้อมูลตรงนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาแล้ว เราควรที่จะศึกษารายละเอียดนะคะ ในส่วนของ แอปพลิเคชันนะคะว่าแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับโซเชียลอีคอมเมิร์ซนะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการขายซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ แล้วเขามีอะไรบ้างนะคะ มารู้จักกับ Youpik นะคะกันนะคะ ในส่วนของ Youpik นะคะคืออะไรนะคะทำไมจะต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ เพราะนั้นนะคะ Youpik ก็คือเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลคอมเมิร์ซนะคะที่ใครก็สามารถนะคะเข้ามาดาวน์โหลดแล้วก็สามารถสร้างรายได้นะคะผ่านการโปรโมทสินค้าในแบบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการ dropship หรือว่าการ pre-order หรือจะเป็นการนำสินค้าไปรีวิวนะคะแบบอินฟลูเอนเซอร์เพื่อที่จะรับค่าคอมมิชชั่นจากบริษัทต่างๆนะคะอ่าอันนี้ในส่วนของ Youpik นะคะอ่าขออนุญาตดูเดี๋ยวครูขออนุญาตให้พวกเราดูนะคะว่าแอปนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะซื้อได้ไหมขายได้ไหมนะคะแอปนี้ถ้าเราเข้ามาดาวน์โหลดแล้วก็เหมือนเรามาใช้แอปพลิเคชันทั่วไปนะคะหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วหากเราต้องการที่จะซื้อสินค้าเราก็สามารถซื้อได้เลยนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของลูกเล่นนะคะว่าเอ๊ะเขามีหมวดหมู่อะไรบ้างนะในแอปพลิเคชันของเรานะคะตัวนี้นะคะเรามาดูข้อมูลสินค้ากันก่อนก็ได้ว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะตอนนี้เราเข้ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะเพื่อที่เราจะเป็นคนใช้แอปนะคะคนสั่งของปกติธรรมดานะคะหมวดหมู่ในในแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะในส่วนของแฟชั่นเดี๋ยวเราดูเมนูแฟชั่นกันบ้างนะคะแฟชั่นอย่างเช่นแฟชั่นเสื้อผ้านะคะผู้หญิงผู้ชายนะคะกระเป๋ารองเท้าเครื่องครัวหมวดเมนูบ้านและของใช้นะคะมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีรายการสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่นะคะแล้วราคาสินค้าที่อยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างถูกกว่าแอปพลิเคชันตัวอื่นนะคะดูหมวดอื่นดูบ้างนะคะกีฬานะคะในส่วนของกีฬาการคนที่ชอบอสินค้าทางด้านกีฬานะคะมีไม้แบดมีเครื่องออกกำลังกายนะคะมีอะไรบ้างนะคะไม้ดัมเบลนะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะก็จะเป็นสินค้าประเภทนี้ต่อมามาดูซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้างนะคะทุกวันนี้เราอยู่บนโลกออนไลน์นะคะอยู่บนโลกออนไลน์ใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์มีการซื้อขายสินค้าออนไลน์นะคะแล้วก็มีการใช้เงินแบบไม่ต้องมีธนบัตรนะคะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราใช้เงินดิจิตอลกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราอยากจะสะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องตกเทรนนะคะเราจะต้องมาใช้ เครื่องมือตัวนี้นะคะ จริงๆแล้ว การใช้ตัวนี้นะคะเป็นการพัฒนาตัวเองอย่างหนึ่งว่าตอนนี้โลกเราเปลี่ยนไปเยอะแล้ว เราเข้ามาถึงจุดๆนี้แล้ว เราควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะคะ และ แน่นอนนะคะ ศึกษาไม่พอนะคะ เราอาจจะต้องมีการหารายได้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่านะคะของตัวเงินให้เรา เพราะว่าทุกวันนี้ที่เราอยู่กันทุกวันก็ต้องใช้เงินกันอยู่แล้ว ถูกไหมคะ อ่านะคะ อ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เมนูของใช้ที่อยู่ในแอปนะคะ มีหลากหลายรายการ มีรายการสินค้า เป็น หมื่นเป็นแสนรายการ แล้วก็มีร้านค้าเข้ามาร่วมขายนะคะ กับแพลตฟอร์ม Youpik ตัวนี้เยอะมากนะคะ อ่านี่คือรายการสินค้านะคะ หมวดหมู่นะคะ อ่าทีนี้ดูหมวดหมู่ยอดฮิตนะคะ ก็จะมีเมนูหมวดหมู่เยอะนะคะ มีอ่าสุขภาพความงาม แฟชั่นผู้ชาย แฟชั่นผู้หญิง เครื่องใช้ไฟฟ้า แม่และเด็ก ของกินของใช้ ของใช้ในบ้าน อุปกรณ์ในครัวนะคะ อ่า อ่าดูในส่วนของแม่และเด็กก็ได้นะคะ อุปกรณ์แม่และเด็กนะคะ มี เยอะอยู่ทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ อันนี้เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วๆไปที่เรานะคะ สามารถที่จะ คลิกสั่งซื้อได้ทันทีนะคะ เพราะว่า ตอนนี้บางครั้งการที่เราออกจากบ้านไปนะคะ เราเจออะไร หนึ่ง ตอนนี้สถานการณ์โควิดกำลังเป็น สถานการณ์ที่รุนแรงอยู่ แล้วถ้าเราออกไปจากบ้านเราจะเจออะไรบ้าง เราจะเจอความเสี่ยงนะคะ เสี่ยงอะไรหนึ่ง เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เพราะว่าเราต้องไปสัมผัสนู่นสัมผัสนี่กับสถานที่ต่างๆที่เราจะไป แล้วเราไม่รู้ว่าตรงที่เราจะไปนั้นมันเป็นสถานที่ที่คนนั้นเขาไปแล้วเขาติดเชื้อไหมนะคะ อันนี้สองคือการที่เราออกไปจากบ้าน หนึ่ง สิ้นเปลือง สิ้นเปลืองอะไรบ้างหนึ่ง ออกไปจากบ้านหนึ่งละต้องแต่งตัว อาบน้ำทาลิปทาแป้ง นะคะ สอง เติมน้ำมันรถ นะคะ จากบ้านเรามาถึงสถานที่ที่จะซื้อของมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ สามสิบถึงสี่สิบ กิโล เติมน้ำมันก็ สามร้อย สี่ร้อย นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะประหยัดตรงนั้น ประหยัดรายจ่ายตรงนั้น โดยการที่เราซื้อสินค้าผ่านแอป นะคะ เช่นเราจะซื้อ อ่าเราจะซื้อกระเป๋าหรือเราจะซื้อของกินของใช้เช่นกาแฟสบู่ยาสีฟันพวกนี้ นะคะ อ่าเราจะต้องออกจากบ้านขับรถไปแล้วก็เพื่อที่จะไปซื้อของใช้เหล่านี้กลับมาใช้ที่บ้านเรานะคะแล้วในขณะที่เราออกไปบางทีมันอาจจะเจอปัญหาหลายอย่างอุปสรรคตรงนั้นเรามองไม่เห็นหนึ่งรถติดสอง อ่าเราจะไปเจอ อ่าสถานการณ์อย่างไรเราไม่รู้แต่ถ้าสมมติว่าเราตัดพวกนั้นออกเราล่นระยะเวลาออกมานะคะเหลือแค่ มือถือเครื่องเดียวที่อยู่หน้าหน้ามือถือหน้าจอเราตอนนี้ เราอยากได้อะไรเราคลิกเข้าไป ครูยกตัวอย่างก็แล้วกันเครื่องครัว หรือซุปเปอร์มาร์เก็ต ตอนเช้ามาอาหารเช้าครูยกตัวอย่างนะครูเปิดมาปุ๊บ เหมือนเราต้องทานกาแฟโอวัลติน นะคะ ทานกาแฟทานโอวัลตินมีน้ำผึ้งอ่าบางคนทาน อะไรคะบางคนทานอ่าเป็นพวกอ่าทูน่าสลัดเนี่ยนะคะ แยมนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะตัวนี้ อ่าถ้าสมมุติว่าเรา ไม่ออกไปจากบ้านเราจะซื้อตรงนี้ได้ไหม ถ้าเราเทียบกับการที่ขนส่งเคอรี่เนาะหรือว่าแฟลช เจ เอ็น ที ก็ได้ที่นักเรียนใช้ ให้เข้ามาส่งที่บ้าน กับการที่เราเติมน้ำมันกับการที่เราเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปอันไหนมันคุ้มกว่ากันถามว่าสินค้ามันมาจากที่เดียวกันไหม มันมาจากที่เดียวกันหรือบางครั้งเราเคยซื้อสินค้าของเจ้านี้แล้วอ่าเรารู้แล้วว่าเจ้าเนี้ยร้านเขาอยู่ที่สุรินทร์นะอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้นะหลังสถานีรถไฟเขามีหน้าร้านเรียบร้อยเรารู้เพราะว่าเราซื้อบ่อย เราลดระยะเวลาโดยการที่เราไม่ต้องขับรถไปเราคลิกแค่อยู่ในมือถือ ตื่นเช้ามาคลิกกด